สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่ สี่ นะคะ กับการเล่น guild raid นั่นเอง อยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ย guild raid ค่อนข้างเล่นยากมากๆนะคะ ฆ่าไม่ค่อยตายเลยอะ่ะ แล้วก็คือแบบเหมือนต้องแบบ มันโหดขึ้นนะคะ มันคือมันเก่งขึ้นนะตัวตัว guardian มันเก่งขึ้นนะนะ เราก็ฆ่าไม่ค่อยตายนะคะ นี่ต้องดองไว้สองวันเนี่ยกว่าจะกลับมาฆ่าได้ <laughs> นี่อาจจะดองไปอีกสักวันสองวันนี่จะฆ่าได้หรือเปล่าปกติเนี่ยแบบโหถ้าหลอดแดงแบบนี้นะแป๊บเดียวก็ฆ่าตายแล้วนะคะ อันนี้แบบโอ้โหดูสิฆ่าไม่ค่อยได้เลยอ่ะนางมี skill เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะสำหรับ guardian นะคะ ก็เก่งขึ้นเนาะแต่ใน พี วี พี ก็ไม่ไม่ค่อยจะใช้ได้เหมือนเดิม <laughs> โอ้ยเลือดไม่ลดเลย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มานานแล้วเนี่ย อ้าว สิบสาม แล้วค่ะ สิบสาม แล้วค่ะ สิบเอ็ด แล้ว อุ๊ย ตอนนี้กำลังลด กำลังลด กำลังลด เฮ้ย อย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งหมดเวลา อย่าพึ่ง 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 โอ๊ย ช่วงนี้เล่นกิลเลตแล้วหัวร้อนมาก ดูสิ ลดไปแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง จะตายอยู่แล้วเนี่ย เอาให้ตายไหม เอาให้ตาย ไปฮะ เจมไป เอ๊ะ ฉันไม่ได้กดน้องมะนาวมาเหรอ มะนาว มะนาวอยู่ไหนเนี่ย มาช่วยหน่อยมะนาว เก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ตาย ตาย ตายเกลื่อนเลย เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หืม เป็นแต่ก่อนนี่แป๊บเดียวก็ตายแล้ว เก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะห้าแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ชะล่าใจไม่ได้จริงๆ ต่อให้เหลือเปอร์เซ็นต์เดียวนะ บางทีก็ไม่ตายนะ นี่ไง สี่แล้ว จะตายไหม อีกสิบวิ โอ๊ย ปวดใจแล้วกัน สี่ สาม สอง หนึ่ง อ้าว ไม่ตาย จะบ้าตาย ตู้เนี่ยจะบ้าตายลบไป หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าเมื่อกี้อีกอะ สี่เปอร์เซ็นต์ เองอะ มันต้องเอาให้ตายอะใช่ปะ จัดไป มันต้องตายดิ มันต้องตาย มิกุไป มิกุ ออก skill หน่อยมิกุลูก โอ้โห สองเปอร์แล้ว สองเปอร์ ชุนหลี ชุนหลี buff หน่อย ชุนหลี ชุนหลี buff หน่อยลูก buff หน่อย เปอร์เดียว เปอร์เดียว มันต้องตายแล้วแหละ เปอร์เดียวอย่างเงี้ย ถ้าไม่ตายอีกก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหน <laughs> โอ้ย เร็ว ตายสักที เร็ว ยี่สิบวิ ชะล่าใจอะไรไม่ได้เลยค่ะ บอกเลย เฮ้ย มัน มันไม่ตายจริงๆใช่ไหมเนี่ย มันจะไม่ตายจริงๆใช่ไหม ขอเหอะ ขอเหอะ ดูตีเข้าสิบห้า โอ้ เจ็ดวิ หก ห้า สี่ สาม เฮ้ย จะไม่ตายเหรอ จะไม่ตายเหรอ <laughs> ไม่ตาย <laughs> และอะไรคือโจมตีน้อยลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ อ้า เราไม่ตายอ่ะ <sighs> มีความเซ็งขั้นสุด ขั้นสุดเลย อะไรคือการที่ไม่ตาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ตาย คืออะไรเว้ย <laughs> โอ๊ย <laughs> ทำไมกิลเลดยากอ่ะ เออ ทำไมทีมงานทำอย่างนี้เนี่ย ไม่ตายอ่ะ สงสัยพรุ่งนี้ต้องมาสู้ใหม่ ก็คงมีคนมาฆ่าให้ตายไปให้นะคะ <laughs> โหดร้ายต่อใจเหลือเกิน อันนี้เป็น อันนี้เป็นตัวที่ตีไว้เมื่อวานนะคะ รู้สึกจะเพิ่งตายละมั้ง <laughs> โอ้ย เดี๋ยวนี้นี่ บอกเลยว่าอยู่ยากขึ้นทุกทีนะคะ แล้วก็ <laughs> กิลเลตยากมากนะ บอกเลย เลือดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ดูดิยังไม่ตายให้เลยนะ <laughs> ผมนี่เครียด เออ อ่ะ ไปดีกว่า วันนี้เซ็ง ตีไม่ตายนะคะ กิลเลต ถ้าใคร อยากให้พี่กูเล่นกิลเลตให้ดูอีกก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกัน <laughs> แต่นี่ออกแนวเซ็งนะฮะ ไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วจะมาเล่นกิลเลตให้ดูกันอีกนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย